สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูค่ะนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้นะคะข่าวบันเทิงพร้อมเสิร์ฟโอ้ยโดนจงโดนจับฟ้องกันโอ้ยสารพัดสารเพนะคะคนวงการบันเทิงขึ้นลงขึ้นศาลกันทุกวันเลยนะคุณผู้ชมนะคะ ล่าสุดก็โดนลงโดนรวบกันแล้วล่าสุดก็ไปแถลงข่าวก็โดนรวบนะคุณผู้ชมนะคะอ่าช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยสบู่กรีนซาลีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมนะคะอ่าโดยเขาชื่อว่ามาดามหลุยนะคะทำกับแม่ตือนะคะเป็นกรีนซาลีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้างความสกปรกออกไปนะคะแต่ไม่นาไม่ล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ไม่มีสารต้องห้ามพาราเบนแล้วก็สารที่กันบูดนะคะเพราะว่าที่เราใช้ส่วนใหญ่ในประเทศของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นสารไขมันสัตว์นะคะที่มันเกิดฟองมันทำให้ผิวเราแห้งกร้านนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้เราแก่เกินวัยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือครีมอาบน้ำส่วนใหญ่ผสมไขมันสัตว์ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าตัวมาดามหลุยเนี่ยนะคะเขาจะเป็นโคนครีมเป็นวิปครีมนะคะคุณผู้ชมเนี่ยโดนน้ำใส่เข้าไปในถุงอย่างนี้เขาเขาให้มาพร้อมเลยนะคะโดนน้ำแป๊บหนึ่งเนี่ยนะคะมันจะเป็นวิปครีมขึ้นมาเลยมันจะแตกต่างจากฟองทั่วไป นะคะฟองทั่วไปมันจะกระด้างแต่ตัวนี้เป็นเป็นวิปครีมขึ้นมาเลยนะคะเป็นวิปครีมแล้วล้างให้อย่างสะอาดนะคะมีสามสีสามสูตรให้เลือกใช้สูตรสีส้มอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามินอ ีนะคะทำให้ผิวพรรณผ่องใสตั้งแต่ครั้งแรกที่อาบสูตรสีม่วงข้างในก็จะเป็นสีขาวนะคะอุดมไปด้วยนาโนไวท์แล้วก็อัลฟาอาร์บูตินใครที่มีรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวนะคะการแกะเกาแล้วทิ้งรอยดำเอาไว้ลองใช้ตัวนี้อาบดูนะคะมันจะจางอย่างรวดเร็วนะคุณผู้ชมนะคะอีกสูตรหนึ่งนะคะนั่นก็คือสูตรสีเขียวนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายมีสิวบริเวณแผ่นหลังหรือบริเวณก้นนะคะมีกลิ่นตัวตัวนี้จะไปยับยั้งเชื้อแบคทีเรียนะคะการทำงานเหมือนกันเลยคุณผู้ชมค่ะอยากให้ลองใช้ในยุโรปในอเมริกาเขาใช้แต่กรีนซาลีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่ใช้ไขมันสัตว์เหมือนในบ้านเรานะคะวันนี้สิบสองก้อนสิบสองซองนะคะสีละสี่ซองราคาโปรเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะสิบสองก้อนเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ และก็ สองพันยี่สิบห้า ทักไลน์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยสำหรับสบู่คุณภาพกรีนซาลีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดามหลุยค่ะคุณผู้ชมขานะคะ คุณแม่ลีน่าจังนะคุณผู้ชมขานะคะก็บอกว่าเดือดนะคะต่อสายฟ้องหนึ่ง หนึ่งพันล้านช่องดังนะคุณผู้ชมอะไรนะต่อสายเลยเหรอ เป็นช่องข่าวช่องหนึ่งแล้วกันนะคะช่องนี้ก็ชอบมี engagement ใช่ไหมลันเพราะว่าเขาสนิทกับพี่เต๋าเหมือนกันช่องนี้ก็เป็นน้องๆที่มาทำข่าวเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะคุณผู้ชมขานะคะก็สนิทกับพี่เต๋าเหมือนกันแต่ว่าเวลาไปขึ้นศาลเนี่ยเขา ทางทางฝั่งตรงข้ามมักจะเอาจากรายการตัดจากช่องนี้ไปไปให้ผู้พิพากษาดูนะคะไปให้ผู้พิพากษาดูจนทำให้คุณแม่มีความรู้สึกว่าบางเรื่องเนี่ยเขาพูดถึงอีกคนนึงแต่ก็ตัดเอาหน้าอีกคนนึงไปใส่อันนี้พี่เต๋าต้องพูดตรงๆนะลูกนะอย่าโกรธแม่นะคะ บางเรื่องเนี่ยเขา พูดถึงอีกคนนึงแต่ก็ตัดหน้าอีกคนนึงมาใส่ก็คือเอาพูดง่ายๆบางเทปบางตอนนะคะไม่ใช่ทุกตอนนะคะบางตอนเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการจับแพะชนแกะนะคุณผู้ชมขานะคะซึ่งนะคะไปตัดว่าเขาทะเลาะคนนั้นเขาทะเลาะคนนี้จริงๆแล้วเขาเขาด่าอีกคนหนึ่งนะคะล่าสุดนะคะคุณแม่ลีน่านะคะโทรหาช่องดังนะคะกรณีทำคลิปเฉานะคะ และก็พากเสียงทำให้ตนเองเนี่ยนะคะเสียหายนะคะด่าคนในวงการลั่นถ้าไม่ลบคลิปนะคะจะฟ้องหนึ่งล้านบาทเราไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ฉันจะไปแจ้งความดำเนินคดีนะเพราะว่าฉันน่ะทนไม่ไหวแล้วทางคุณน่ะชอบเอาคลิปฉันที่ไลฟ์สดซึ่งฉันไม่ได้พูดถึงใครฉันแค่พูดกับลูกเพจฉันไม่เคยเอ่ยชื่อใครแต่คุณเอาชื่อเอาหน้าฉันเอาคลิปฉันไปตัดต่อรูปคนอื่นแล้วก็เสียงพากย์ว่าฉันด่าคนนู้นด่าคนนี้ ฉันมันทำให้ฉันเดือดร้อนคุณรู้หรือเปล่าตั้งแต่ปีหกหกอ่ะคุณทำมาจนถึงบัดนี้หกเจ็ดอ่ะฉันเสียหายหมดตัวเลยนะต้องจ้างทนายไปฟ้องเขาหมดเป็นล้าน
อ่าเดี๋ยวหนูขอเบอร์ติดต่อกลับได้ไหมคะเดี๋ยวให้ทางบกโทรไปหาค่ะ
คือวันนี้ฉันจะให้ติดต่อกลับภายในไม่เกินหกโมงเย็นฉันจะใช้สิทธิ์ไปแจ้งความแล้วเพราะว่าฉันฉันทนไม่ไหวพี่เพราะฉันโดนคดีเยอะมากเพราะว่าทางคุณเนี่ยเอาคลิปฉันน่ะซึ่งฉันไม่ได้พูดถึงใครเลยฉันแค่เล่าให้ลูกเพจฉันฟังว่าวันนี้คุณจะอะไรคุณก็ไปใส่หน้าของบุคคลอื่นไปใส่ว่าฉันไปว่าคนนั้นว่าคนนี้ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะมันทำให้ฉันเสียชื่อเสียงทำให้ฉันโดนคดี
อันนี้จริง
ทำให้คนเกลียดฉันทั้งประเทศแต่พวกคุณรวย ด่วนเลยแล้วก็ฉันขอให้ลบคลิปทั้งหมดถ้าไม่ลบฉันจะฟ้องทุกกรรมทุก
อ่ะนะคะก็ก็เคยไปเป็นพยานให้แม่อรัน ก็เนี่ยแหละรายการเดิมนะคะก็คือเขาพูดถึงอีกคนนึงแต่เอาหน้าอีกคนนึงไปใส่ นะคะก็เป็นรายการที่พี่เต๋ารู้จักนั่นแหละนะคะก็รู้จักกันนะคะอักษรย่อของรายการชื่อ สามพยางค์นะคะยอด engagement เป็นแสนคนเข้าไปดูเป็นแสนแต่ว่ามันเหมือนเอาจับแพะชนแกะอะค่ะนะคะจับแพะชนแกะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้แล้วก็เอามาชนกันมั่วไปหมดเลยนะคุณผู้ชมขานะคะบางคลิปก็ชนถูกบางคลิปแต่ส่วนใหญ่ชนไม่ค่อยถูกนะคะมันก็เลยทำให้แกเนี่ยถูกฟ้องนะคะคุณผู้ชมขานะคะแก้มบุ๋มแน็กชาลีนะคะและก็แม่ลีนะคะโล่เข้าพบตำรวจนะคะปมไลฟ์สดร่วมกับตั๊กนะคะยายตั๊กนะคะเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกานะคะทางด้านแก้มบุ๋มแล้วก็แม่ลีแล้วก็แน็กชาลีก็ได้เดินทางมาเข้าพบเจ้าหน้าที่ปอคปคบขออภัยนะคะเพื่อให้ปากคำชี้แจงว่าบริสุทธิ์ใจนะคะหลังมีกรณีที่เคยไปไลฟ์สดนะคะขายผลิตภัณฑ์ร่วมกับยายตั๊กนะคะและก็ตาเบียนั่นนะคะโดยแก้มบุ๋มเผยว่าตนกับแม่ลีเนี่ยเคยได้รับการว่าจ้างจากยายตั๊กเนี่ยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกโก้กับกาแฟอันนั้นโดนนะโกโก้กาแฟโดนนะและได้ไปไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์ดังกล่าวแต่ไม่เคยไปไลฟ์สดนะคะขายทอง รู้สึกโกโก้กับกาแฟก็โดนนี่นะคะ และก็ตนกับแม่แม่ก็รับค่าตัวเป็นก้อนเพราะเป็นพรีเซนเตอร์และก็หากขนาดไลฟ์ขายสินค้าที่ตนเองเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมีสินค้าอื่นเข้ามาเขาก็จะเดินออกไปเพื่อไลฟ์สดดังกล่าวทันทีนะคะ ส่วนทางด้านแน็กชาลีคนนี้หนักนะคะแน็กชาลีเนี่ยแน็กชาลีเท่าที่ทราบมาไม่ได้รับแสนนะรัน นะคะแหล่งข่าวรายงานมานะคุณผู้ชมนะคะว่าแน็กชาลีกับกามินเนี่ยหลักแสนไม่รับนะคะหลักแสนไม่รับนะคะเออนะคะ เขาบอกว่าไม่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วลองดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะเอาไปชมคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่เชื่ออะไรใครแล้ว อยากเป็นตัวอย่างของผู้สูงอายุที่สามารถทำงานได้ แล้วมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเลือกได้อะแม่ลีไม่เป็นอินฟูนะ เป็นคุณย่าคุณยาย คือคือจริง ๆ แล้วอะแม่จะไม่รับแล้วอะก็ขอขอเป็นคุณย่าคุณยาย แล้วก็สำหรับการสร้างความบันเทิงหรือว่าอยากให้คนมีความสุข แม่ก็มีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ แล้วแม่เป็นผู้ใหญ่ แม่ไม่ใช่มี สิทธาชัยแค่ตระกูลเดียว แม่มีลูกสาว ลูกเขย ลูกสะใภ้ตอนนี้ก็ ไม่เป็นแล้วไม่เอาแล้ว สุดท้ายนี้ก็บอกทุกคนว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้น่ะก็คือรับที่ไว้ก็คือทุบโต๊ะทุบทุบโต๊ะพี่หนูแหม่มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขายของตัวเองเท่าที่มี
ไว้ เขาอยากขายของแบบที่เขาพอพออยู่พอกินของเขาค่ะ
ใช่ แล้วก็ไม่อยากไม่อยากได้เงินใครแล้ว
ไม่มีแน็กชาลีเหรอ ไม่มีแน็กชาลีเหรอลูก อ๋อเหรอเขาบอกแน็กชาลีก็ได้ชี้แจงว่าส่วนตัวก็มีการไลฟ์สดไปสองครั้งครั้งแรกเป็นการผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมไฟเบอร์ส่วนอีกครั้งหนึ่งเป็นสบู่กับครีมกันโอโดนนั่นอย่างนี้ไม่มีการไลฟ์สดขายทองก็สบู่มันก็มีทองอยู่ไม่ใช่เหรอในวันนี้ตำรวจได้ไม่ได้นัดตนนะมาเลยตนก็ไม่ได้มีรายชื่อแต่ตนก็มาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันก็จะเล่าเรื่องส่วนแม่ลีเป็นยายไม่ได้นะ เพราะสวยมาก แม่สวยเกินลูกสาวนะคะ แม่เป็นยายไม่ได้นะคะถ้าคุณแม่เป็นยายเนี่ยนะคะทุกคนจะตายหมดนะคะเพราะว่าคุณแม่ยังสวยอยู่เลยนะคะเดี๋ยวเทียบหน้าลูกกับเทียบหน้าแม่นี่เผลอๆแม่จะสวยกว่าแล้วนะคะเออเป็นยายไม่ได้นะคะบอกเป็นพี่สาวอะเชื่อบอกเป็นยายหนูไม่เชื่อนะคะถ้าบอกเป็นพี่สาวหนูเชื่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งช่วงหน้าสิช่วงนี้ฝากไปด้วยกับสบู่กรีนซาลีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดามหลุยนะคะกับแม่ตือจับมือกันนะคุณผู้ชมนะคะออกเป็นกรีนซาลีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกแต่ไม่ล้างน้ำหล่อเลี้ยงผิวออกไปนะคะมีสามสีสามสูตรไม่ใช้ไขมันสัตว์นะคะเพราะกรีนซาลีนเขาต้องคือกรีนซาลีนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และก็ที่สำคัญไม่มีสารต้องห้ามสารกันบูดสารพาราเบนนะคุณผู้ชมนะคะสูตรสีส้มอุดมไปด้วย ซี กับ อี นะคะวิตามินนะคะทำให้ผิวผ่องตั้งแต่ครั้งแรกที่อาบสูตรสีม่วงก้อนข้างในสีขาวจะเป็นนาโนไว้นะคะใครที่คอดำรักแร้ดำง่ามขาดำใช้ตัวนี้นะคะล้างได้ทั้งหน้าล้างได้ทั้งตัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าอุดมไปด้วยนี่เลยนะคุณผู้ชมอัลฟาอาร์บูติน อัลฟาอาร์บูตินที่จะทำให้ผิวหรือรอยแดงรอยดำเนี่ยมันจางได้อย่างรวดเร็วนะคะส่วนใหญ่เขาจะใช้ในวงการแพทย์นะคะและก็สูตรสีเขียวนะคะสูตรปกป้องแบคทีเรียระงับกลิ่นกายใครที่มีสิวบริเวณแผ่นหลังนะคะหรือบริเวณลำตัวนะคะลองใช้ดูนะคะตัวนี้เหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่ายและก็นักกีฬานี่เหมาะมากๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะ ฟองของเขามันจะไม่ใช่ฟองนะคะเขาจะเป็นวิปครีมนะคะจะแตกต่างจากสบู่ไขมันสัตว์นะคะเป็นเนื้อวิปครีมเนียนนุ่มนะคะแล้วก็ซอกซอนไปทุกอนูผิวกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะสิบสองซองนะคะสีละสี่ซองนะคะราคาโปรเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทเพราะเป็นกลีเซอรีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะรายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสนับสนุนวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบสี่ และก็ สองพันยี่สิบห้า สนใจทักไลน์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code สั่งซื้อได้เลยสำหรับสบู่มาดามหลุยนะคะช่วงหน้าคุณผู้ชมขาช่วงหน้านะคะโอ้โหต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าข่าวนี้เป็นข่าวแทรกเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะเอ่อ รวบแล้ว เชฟอ้อย เป็นเชฟชื่อดังนะคุณผู้ชมนะคะข้อหายักยอกทองอ่ายักยอกเพชรนะคุณผู้ชมตำรวจเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ข่าวสดเพิ่งลงไปเมื่อกี้เลยนะคะรวบเชฟดังยักยอกเพชรนะคะอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ